สวัสดีครับ C2MPOS นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า ร้านแบบไหนนะฮะร้านค้าแบบไหนที่สามารถใช้โปรแกรม C2MPOS ในการขายได้บ้างนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของแต่ละร้านกันก่อนนะครับ ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะต้องมีแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็ ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ที่แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีสินค้านะครับ มีราคาขาย มีต้นทุน มีจำนวนสินค้านะครับ แล้วก็ ส่วนราคาก็จะเป็นแบบ คงที่หรือไม่คงที่นะฮะ ก็สามารถที่จะดูต้องการดูรายงานนะครับ ดูกำไรรายวันรายเดือนรายปีนะครับ แล้วก็อยากจะดูสต็อก คงเหลือในร้านว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สินค้าไม่มีบาร์โค้ดก็สร้างบาร์โค้ดเพื่อที่จะยิงขายอำนวยความสะดวกในการขายได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ก็คือระบบบาร์โค้ดนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าไม่สร้างบาร์โค้ดก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม C2MPOS ในการเอาเมาส์คลิกขายได้ ค้นหาตามชื่อขายก็ได้นะครับสำหรับสินค้าที่ร้านค้าที่มีรายการสินค้าเยอะๆแนะนำสร้างบาร์โค้ดนะฮะหรือสินค้าที่มีบาร์โค้ดก็ยิงบาร์โค้ด สแกนบาร์โค้ดเข้าโปรแกรมขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นการขายแบบปกติง่ายๆนะครับสำหรับโปรแกรม C2MPOS ก็ มีครบตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะฮะสำหรับ ราคาที่ไม่คงที่ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนราคาในหน้าจอขายได้นะครับ C2MPOS ก็ทำได้ เช่นพวกค่าบริการต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นการขายทั่วไปนะครับ ร้านทั่วไปทำได้เลยนะฮะทีนี้มาดู ร้านค้าที่นะครับ ต้องการราคาตั้งราคาที่แบบไม่ตายตัว มีความหลากหลายในเรื่องของราคานะครับ โปรแกรม C2MPOS ก็ สามารถสร้างตั้งราคาสินค้า 1 ตัวเนี่ยได้ถึง 5 ระดับที่ตายตัวนะครับ และถ้า มีกลุ่มลูกค้าขายปลีกขายส่งกลุ่มลูกค้า เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถตั้งกลุ่มลูกค้าขึ้นมา ลูกค้าสมาชิกในโปรแกรมแล้วก็ตั้งราคาตามกลุ่มได้ด้วย หรือจะตั้งราคาตามชื่อลูกค้าก็ได้นะครับ แต่ละคนนะนายกนายขนายงอ ให้ราคาแต่ละอันไม่เท่ากันนะครับ หรือจะตั้งราคาตามเรทที่ซื้อก็ได้ ก็คือซื้อ 1 ชิ้นราคาเท่านี้ ซื้อ 3 ชิ้นราคา ต่อชิ้นเท่านี้ ซื้อ 5 ชิ้นเท่านี้ ซื้อ 10 ชิ้นเท่านี้ ตั้งเอาไว้อัตโนมัตินะครับ พวกนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นอัตโนมัตินะครับ เมื่อซื้อถึงจำนวนชิ้นนะ โอเคนะครับสำหรับ ร้านค้าที่มีลูกค้าสมาชิก นะครับนะ ทำการสะสมคะแนนนะครับ แล้วก็แลกสะสมคะแนนเพื่อนะครับทำการ PR ในเรื่องของการโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ อีกทั้ง นะครับ เรื่องของการขายแบบ ลูกค้ามาติดหนี้เอาไว้ก่อนนะครับค้างชำระเอาไว้ก่อนนะโปรแกรม C2MPOS ก็สามารถบันทึก เข้าไปได้ นะครับ มีอยู่ 3 รูปแบบใหญ่ๆนะฮะ1 1 ข้างบน 2 แล้วก็ 3 นะครับ อันนี้คือแบบทั่วๆไปที่ทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็ การขายมีเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆ สบายๆ C2MPOS สวัสดีครับ